สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอสรุปคู่ วี ไอ พี ของผมเมื่อคืนนะครับที่ให้ไว้ก็เป็นคู่ของระหว่างอูเทคเยาวชน พบกับดอเดสนะครับ ผลก็ปรากฏว่ามาครึ่งแรกด้วยกัน สอง ประตูนะครับสำหรับสายสกอร์สูงแรกก็ถือว่ารับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ รวมทั้งตัวแถมของผมนะครับที่ให้ไว้ตั้งแต่คู่หัวค่ำนะครับนะก็มาทั้งสองตัวแต่ว่าตัวสุดท้ายพลาดนะครับ ก็คือคู่ของกัตบักกับดอร์ทมุนด์นะครับ มาคู่เดียวสำหรับใครที่ตามคู่นี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านนะครับหยุดตั้งแต่สองคู่แรกหรือคู่ วี ไอ พี ของผมอย่างที่ผมบอกว่าให้เลือกเล่นวันละ สองถึงสาม คู่พอนะครับ ท่านก็ถือว่าได้กำไรแล้วในวันนั้นนะครับนะผมย้ำอีกครั้งว่าเราคือนักลงทุนนะครับ ไม่ใช่นักพนันนะครับนะได้แล้วหยุดคือดีที่สุดของนักลงทุนนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มก็ยังมีตัว วี ไอ พี ของแอดมินด้วยนะครับ รวมทั้งพี่เสือท่านอื่นๆที่คอยให้ทัศนะฟุตบอลในแต่ละวันเอาไว้ลงทุนกันนะครับ สนใจนะแอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงของผมหรือว่าเพจป๊อกแปดนะครับ by สี่สิบห้า over ก็ได้นะครับนะท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันครับ ก็จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลสวิสซูเปอร์ลีกนัดที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาล วันนี้จะพาไปวิเคราะห์คู่ระหว่างเซนกันเลนอันดับที่สามพบกับเซอร์เวตอันดับห้า เตะเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ ไปดูตารางคะแนนทั้งสองทีมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเซนกันเลนอันดับที่สามนะครับ แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบห้า เก็บได้ สามสิบเอ็ด คะแนน สำหรับแรงจูงใจวันนี้ถ้าชนะก็จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวแซงบาเซิลนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซอร์เวตอันดับห้า แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบเก้า เก็บได้ ยี่สิบแปด คะแนนครับ ก็ตารางคะแนนก็ถือว่าอันดับใกล้เคียงกันครับ สามสิบเอ็ด กับ ยี่สิบแปด อันดับสาม กับอันดับห้า มาเจอกันในวันนี้ ไปดูฟอร์ม หกนัดล่าสุดครับผมทั้งสองทีม เริ่มกันที่เจ้าบ้านเซนกันเลนนะครับ แข่งหกนัดชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบเก็บได้แปดคะแนน ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลางๆครับ มี ชนะเสมอแล้วก็แพ้อย่างละสองยิงได้สิบเอ็ดก็คิดยิงเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดสาม ต่อเกม เสียสิบก็คิดนะฮะเสียเฉลี่ย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกม ไปดูผู้มาเยือนอย่างเซอร์เวตกันครับ เซอร์เวตหกนัดล่าสุด ชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบเอ็ดเก็บได้แปดคะแนน ฟอร์มเท่ากันกับเจ้าบ้านเลยนะครับ ชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ ฟอร์มถือว่าสูสีกันเลยทีเดียว และการยิงสิบเอ็ดประตูก็คิดเฉลี่ย หนึ่งจุดแปดสาม ต่อเกม เสียสิบเอ็ดก็คิดเฉลี่ยเสีย หนึ่งจุดแปดสาม ต่อเกม เช่นเดียวกัน ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกัน และการยิงประตูก็ถือว่าใกล้เคียงกันอีกด้วยนะครับนะถือว่า วันนี้น่าจะเป็นบอลที่ สนุกแลกกันเป็นบอลสามหน้าเลยทีเดียว ไปดูฟอร์มที่พบกันล่าสุด นะครับ แข่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แข่งกันล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นี่เองนะครับ เดือนที่แล้ว เป็นเซอร์เวตเปิดบ้านเสมอกับเซนกาเลนไป สอง ประตูต่อสอง ด้วยเรทราคาเสมอ นะครับ วันนี้บริษัทคลาว เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อก่อนนะครับ ที่ปป ให้เซนกาเลนต่อปป จ่ายพู สองจุดหนึ่งเจ็ด เสมอ สามจุดเจ็ดศูนย์ และให้ทีมเยือน สองจุดแปดห้า ปัจจุบันท่านสังเกตเห็นอะไรครับ ราคาพูปรับ ลดราคาแฮนดิแคปปรับลดลงเหลือเสมอ และปรับพูนะครับ ให้ความสำคัญมาที่ทีมเยือนอย่างเซเวตนะครับนะเป็นราคาแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นราคาสวิง จะยิงประตูซึ่งเขียนใน หนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองด้วย ผมก็เลยจับยกมาในวันนี้ และที่สำคัญก็เห็นราคาสูงต่ำสามลูกนะครับ เปิดออกมา ปัจจุบันไหลไปที่ราคา สามจุดสองห้า เรียบร้อย ไปเจาะราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคปกันครับ มาดูของบริษัทเบสสามหกห้าครับ ราคาแฮนดิแคป เหมือนกับ ของบริษัทคาครับ เปิดมาที่ปปให้เจ้าบ้านนะครับ สังเกตราคาพูด้วยนะฮะ อ่าเปิดมาที่ปปให้เจ้าบ้าน เป็นต่อ แล้วก็จ่ายน้ำฝั่งเซนกาเลน หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ให้เซอร์เวท หนึ่งจุดเก้าห้า ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันปรับเหลือราคาเสมอ นะครับ จ่ายน้ำให้กับเซนกาเลน สองจุดศูนย์สอง จ่ายน้ำให้ผู้มาเยือนอย่างเซอร์เวท หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เจ้าเริ่มให้ความสำคัญกับทีมเยือนนะครับ สองบริษัทแล้ว ต่อไปราคาพูนะครับ เปิดออกมาบอกว่าถ้า เซนกาเลนชนะจ่าย สองจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ ถ้าทีมเยือนอย่างเซเวตชนะจ่าย สามจุดสองศูนย์ ราคาพูปัจจุบันครับ ไปในทิศทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปครับ ถ้าเซนกาเลนชนะจ่าย สองจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดหกศูนย์ และถ้าทีมเยือนอย่างเซเวตชนะจ่าย สองจุดสี่ศูนย์ สองบริษัทเลยครับให้ความสำคัญมาที่ทีมเยือนเห็นไหมครับนะราคาแบบนี้เขาเรียกว่าราคาสวิง จะมีการยิงประตูนะครับ ก็เขียนในหนังสือตำราผู้เล่นคนที่สิบสอง ตรงนี้นะครับมีคนเคยถามว่าพี่ครับอยู่ในหน้าไหนเทคนิคราคาการอ่าอ่านราคาสวิงจะยิงประตูนะครับผมบอกเลยครับอยู่ในหน้านี้ฮะร้อยที่สิบสี่นะครับท่านไปเปิดอ่านดูนะครับคนที่ซื้อหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองไว้หรือสั่งอีบุ๊กนะครับท่านไปศึกษาได้เลยนะครับประกอบกับ นะครับสถิติตรงนี้ที่มีการยิงประตูแล้วก็เสียประตูใกล้เคียงกันฟอร์มก็ใกล้เคียงกันเจ้าเลยมองว่าคู่นี้ ไม่รู้ว่าใครจะชนะด้วยซ้ำนะฉะนั้นแล้วนะครับเราลุ้นประตูจากทั้งสองทีมได้เลยครับบวกกับเห็นไหมครับราคาเปิดสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกเห็นไหมครับปัจจุบันไหลไปที่ สามจุด สองห้า เรียบร้อย คู่นี้ผมมองว่าลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่ง แล้วก็ ทีมไหนทีมหนึ่งชนะได้เลยก็คืออาจจะจบด้วย สองหนึ่ง หรือ หนึ่งสอง หรืออาจจะไปเสมอ สองสอง แบบเกมล่าสุดก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วสกอร์สูงแรกวันนี้นะครับราคาสวิงจะยิงประตูผมให้ไปที่คู่ของระหว่างเซนกาเลนพบกับเซอร์เวตบอลสวิสซูเปอร์ลีกแข่งเวลาเที่ยงคืน นะครับ โทษทีครับ แข่งเวลาเที่ยงคืนนะครับสิบห้านาที อ่ะตรงนี้นะครับ เที่ยงคืนสิบห้านาทีสำหรับตัวแถมวันนี้นะครับผมที่ผมจะจัดให้ นะครับ ก็มี อ่าคู่ ออสเตรียครับเตะที่หนึ่งคู่วอฟเบอร์เกอร์พบกับ แอล เอส เค ลินนะครับแถมตัวที่สองไปฟุตบอลฮังการี ดี หนึ่ง เตะเวลาตีสอง แฟเฮวาวีดิโอตันพบกับปาร์คซิกเซ่นะครับและคู่สุดท้ายฟุตบอลอิตาลีซีเรียอาตีสองสี่สิบห้าอาตาลันตาพบโคโตเน่นะครับผมแถมให้อีกสามตัวสำหรับสมาชิกคนที่ติดตามผมนะครับ ท่านใดสนใจ บทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆ จากผมเอาไว้ลงทุนก่อนใคร รวมทั้งของแอดมินด้วยนะครับ แล้วก็พี่เสือท่านอื่นๆ สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีให้แอดไปที่ แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ จากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเช่นเคยครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ